สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนผู้พิทักษ์นะคะ เพียง 30 คูปองก็จะเป็นการสะสมกระบองเนี่ยนะคะ เพื่อแลกรางวัลได้ในร้านค้านะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนี้นะคะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่ากี่คูปองได้สกินแน่นอน 100% นะคะ ก็ดูกันให้จนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวจะคำนวณราคาคูปองไว้ให้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวงแหวนเวทผู้พิทักษ์เนี่ยมีสกินตัวอะไรบ้างนะคะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกัน จะมีสกินของตัว Enzo นะคะอันนี้ก็เป็นสกินระดับนะ limited ส้มนะคะก็จะออกแนวแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจักรพรรดิอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสกินของตัวซูก้านะคะ นี่ก็เป็นสกินนี้ เราก็ขาดอีก2สกินนะคะก็เป็นตัวนี้ด้วย โอเค เริ่มผิดประเด็นแล้วนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสกินของตัวฮายาเตะนี่เป็นสกินระดับ limited สีส้มเหมือนกันนะคะทุกคน โอ้โห ดูดิฮายาเตะสกินเยอะมากอะ แล้วก็จะเป็นสกินของตัวซานิสนะคะ เป็นตัวนี้เลย นี่ส่วนมากก็จะเป็น limited สีส้มหมดเลยนะคะ ก็มีตัวคิวเลนด้วยนี่ coming soon ประมาณนี้นะคะ โอเคเราจะไปแบบรวดเร็วนะ แล้วก็จะมีของสกินตัว Butterfly นะคะ เป็น Kingdom Sword นะคะ ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นกระบองนะคะเจ้าจะมี 20 ชิ้น 5 ชิ้น 3 ชิ้น 2 ชิ้น แล้วก็ 1 ชิ้น เรามาดูกันดีกว่าว่า มันจะออกไหมนะคะ ตอนนี้มีคัมภีร์อยู่292 คูปอง เอ้ย 92 คัมภีร์นะ แต่คือเราเก็บสะสมไปสุ่มวงแหวนเวทอันอื่นนะคะ ทุกคน ทุกคน เอ้ย มา เรามาดูสิทธิในการแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ใช้ 13 ชิ้นนะคะ สูงสุด 18อะเอนโซใช้ 18 เลยอะแพงมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเรามากดมาตรงไอเทมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ เราแนะนำว่าให้มาซื้อแพ็คตรงนี้นะคะ แพ็คคัมภีร์ขั้นสูงที่มันลดเนี่ย ซึ่งแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงที่มันลดนะคะทุกคน มันจะลดเฉพาะตอนวงแหวนเวทมา แล้วมันจะมีบางวงแหวนเวทใช่ปะที่เราไม่ได้สุ่มแล้วก็ซื้อแบบแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยเก็บไว้นะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเงินนะคะ ก็จะลดไปอีกครึ่งหนึ่งราคาเลยนะมา กดซื้อแล้วก็กดเปิดไปมาตรงนี้นะคะ เรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่าสุ่ม 5 ครั้งเนี่ยจะออกกี่ครั้งนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าระบบเสียงแบบมีเสียงรบกวนอะไรอย่างงี้แทรกนะ เพราะว่าแบบเราใช้ไมค์แบบไมค์โทรศัพท์อะแบบคอมมือถือพังอะแบบโอ้เสียใจมากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการลองสุ่มไป 5 ครั้งนะคะว่าจะได้กี่ชิ้นนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ สกินถาวร 0.55 กระบองนะคะ 71.05 นะคะ อีโมจิเอฟเฟกต์คิดสลุงก็เป็น 28.40 นะคะ ประมาณนี้แหละมา กดสุ่มไปนะคะ 5 ครั้งปึ๊บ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 ประมาณนี้นะคะ เราก็เขียนยานไปตามสไตล์นะคะ เฮ้ยเราได้กระบองทั้งหมด 4 ชิ้น คือเราคำนวณมาแล้วนะว่าทุกๆการสุ่มเนี่ยมันจะออกเท่าไหร่นะ ไปต่อไปรอบที่ 2 ไปทุกคน ไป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 มา จะได้กี่ชิ้นเนี่ย ก็ได้อาจจะได้ 4 เปล่า เฮ้ยทุกคนอุ๊ยรอบนี้ออกมา 5 ชิ้นเลยนี่ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันออกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราลองสุ่มไปอีก 5 ครั้งนะคะ เพื่อจะได้ให้มันแลกสกินไปเลยนะ เป็นมา หมุนไปนะคะ ก็จะได้เป็น เฮ้ย มาอีก 5 ชิ้นแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มีงบจำกัดแลกสกินถาวรได้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกมี 312 นะคะ ตอนนี้ใช้ไปทั้งหมด 75 คัมภีร์นะคะ นี่เราก็จะแลกเป็นสกินตัวอะไรดี เราคิดว่าสกินตัวอะไรที่มันมาไม่ค่อยบ่อย แพนด้ากับฮายาเตะมาบ่อยนะคะซันนิก็มาบ่อย มาบ่อยทุกตัวเลย เราก็จะเอาตัวที่เราชอบเล่นแล้วกัน เราเอาเป็นตัวฮายาเตะแล้วกันนะคะ มากดแลกไป นี่ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับสกินใหม่ของตัวฮายาเตะกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ง่ายๆเลย และสำหรับใครที่อยากรู้ราคาคูปองนะคะ เราได้ทำการคำนวณกันให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะการันตีราคาที่ออกแน่นอนนะคะ จะใช้อยู่ทั้งหมด 450 คูปองนะคะ 450 คูปองคือออกแน่นอน 450 ออกแน่นอนนะคะ ไม่ออกให้มาคอมเมนต์ถล่มได้เลยอะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ชอบนะคะ ก็กดไลค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการให้เราซ่อมคอมเสร็จไวๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย